ผม รีแคปปีนี้ใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆแบบเยอะมากขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นออกกองซีรีส์แล้วก็มีซีรีส์เรื่องใหม่ครับผมแล้วแล้วก็ที่สำคัญเราก็ยังมีแบบแฟนๆอยู่ข้างๆเราแบบเสมอครับผม
ครับสำหรับผมก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตได้คุ้มมาก แล้วก็ทำงานแต่ละผลงานได้แบบเต็มที่มากๆ รู้สึกไม่เสียดายที่ผ่านมาฮะแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ทำเป้าหมายต่างๆ ได้สำเร็จแบบ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ความประทับใจของกันและกันในปีนี้นะคะ
คือสำหรับผมเปิดใจมากขึ้น
ใช่อย่างผมก็เหมือนเราได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยกันแบบไม่ว่าจะเป็นแบบถ่ายถ่ายแบบซีรีส์ต่างประเทศหรือว่าแบบเราได้มาคุยกันมากขึ้นไงก็ทำให้เราแบบเข้าใจกันมากขึ้นไงครับผม
ค่ะถ้างั้นอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อย
ครับ ก็ Happy New Year นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ครับผม Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองครับผมคิดอะไรก็ขอให้สมดังปรารถนาเลยครับผม